เฮ้ยบอสพอบอสพอบอสพอเลย หันหลังหันหลังแผ่นหลังลูกผู้ชายแผ่นหลัง แผ่นหลังลูกผู้ชาย ตี แผ่นหลังลูกผู้ชายตะบัดตะบัดตะบัดโอ้โหเลือดดูเลือด <laughs> เลือดเนยมันขึ้นอ่ะ
ยังอยู่เอาเลือดกูเต็มเลยมานากูเต็มเลยกดบัตรทอนทีเดียว
ใช่ใช่ใช่กดบัตรตอนอ่ะ บัตรตอนแม่งอย่างเดือด เอ้ยแผ่นหลังแผ่นหลัง
โอ้ยโดนไหมโดนไหมทะลัก
แผ่นหลังแผ่นหลังเร็ว แผ่นหลังแผ่นหลังแผ่นหลัง
ได้แล้ว
แผ่นหลังลูกผู้ชาย
ดีนะบัตรโตนมาพอดี
เออ
The enemy's top barracks just got riggedy riggedy wrecked, son!